ใครชอบดื่มกาแฟหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยครับ หมอจะมาแนะนำ3เคล็ดลับดื่มกาแฟอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพนะครับ ข้อที่1ครับคนดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ในตัวกาแฟเนี่ยครับมันจะมีตัวคาเฟอีนอยู่ครับ ซึ่งวันหนึ่งนะครับร่างกายของเราไม่ควรได้รับคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะดื่มกาแฟวันหนึ่งไม่ควรดื่มเกิน 4 แก้ว หรือถ้าจริงๆแล้วดื่มประมาณ 1-2 แก้วต่อวันก็พอแล้วครับ ต่อมาข้อที่2นะครับปรุงให้น้อยครับ ถ้าดื่มกาแฟเป็นกาแฟดำจะดีที่สุดครับ เติมน้ำตาลให้น้อย เติมครีมเทียมให้น้อยก็จะดีต่อสุขภาพของเราทำให้น้ำตาลไม่สูงไขมันในเลือดไม่สูงครับ และข้อสุดท้ายคือข้อที่3นะครับนั่นก็คือพยายามค่อยๆจิบไม่ดื่มพรวดเดียวเลยครับ การที่เราดื่มพรวดเดียวหมดเลย จะทำให้ร่างกายของเราดื้อต่อคาเฟอีนได้ ดังนั้นแนะนำค่อยๆจิบกาแฟประมาณ 15 นาที 20 นาทีขึ้นไป ก็จะลดการดื้อคาเฟอีนได้นะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ 3 in 1 นะครับ หมอแนะนำกาแฟหมอหมีครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันสามารถดื่มได้ครับ ใครสนใจนะครับ สามารถคลิกตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ